ขอให้แมวทุกตัวอย่าโดนลูกกระสุนของพวกผู้ใหญ่ใจร้ายเลยเจ้าพระคุณ ตายแล้วเจ้าเหมียวแกถูกยิง พวกผู้ใหญ่ใจร้าย นี่ตาแกเสียไว้ข้างนึงแล้วเนี่ยดูสิกับอาจารย์พิการเขายังทำได้ ทำยังไงดีทำยังไง รอเดี๋ยวนะแกอย่าเพิ่งตายนะ พอรักษาเสร็จแล้วแกต้องหิวแน่ๆเลย
เอ้ยต่อเอาพลาไปปอกน้ำกินหน่อยได้วะ
โอ้ใช้เด็กยันเลย
จะพูดไปยังไงดี เจ้าเหมียวแกอย่าตามมานะ ฉันจะพาแมวแก่ตัวนี้ไปซ่อนและรักษาด้วย แกอย่าตามมานะเหมียวนะนะ จะอุ้มไปยังไงดีอะ
ค่อยค่อยชวน ค่อยชวนนะ เริ่มมองเห็นแล้วนะ ข้าก็เหมือนกันตาป้อง ข้ามันก็มืดไปชั่วขณะเนี่ย เหนื่อยใจแทบขาดเลย
อย่าดิ้นสิเหมียว โอ้โห พวกคนงานเต็มเลย จะพาแกไปซ่อนที่ไหนดีล่ะเนี่ย จะออกไปยังไงล่ะ
มา เดี๋ยวผมจะพาคุณหนูไปดูอะไรครับอ่ะ ปึ๊บ
ไปดูอะไรนะ
นู่นไงครับคุณหนูหุบเขาแมวหมอบ
อ๋อ
<laughs> เห็นไหมครับ หุบเขาแมวหมอบนู่นไง
ไม่เห็นเหมือนแมวเลยค่ะลุงพานเหมือนภูเขามากกว่า
โธ่คุณหนูก็มันเป็นชื่อภูเขานี่ครับ ป่าทึบที่ดำทมิฬนั่นนู่นนะครับเห็นไหมครับอันตรายมากเลยแต่ถ้าเดินรอบทางนี้ไปนิดเดียวคุณหนูถึงละ
แต่หนูมีเครื่องสือป้องกันหนูไม่กลัวหรอก
<laughs> ไม่กลัวเหรอ
ไม่กลัวนี่ไงนี่เดนี่เดนี่เด
อันตรายนะ
เอ๊ะ ถ้ามีถ้ำก็ต้องมืดนะสิ ถ้าอย่างนี้ต้องเอาตะเกียงกับไฟฉายไปแล้วมั้งรออยู่ตรงนี้นะเหมียว ว้าลงทางแล้วจะไปทางไหนดีอะ
พุทธ พ่อไอ้ลูก
พ่อเป็นอะไรทำไมเลือดออกเต็มตัวอย่างนี้
แมวลูก แมว
แมวไม่จริง ไม่จริงแมว
ลูกเจอแมวตาเพชรใช่ไหม ฮะ
พ่อยิงมัน
ไม่ลูก มันไม่ใช่แมว มันเป็นปีศาจลูก มันกินคนงานกับนายพรานไปหมดเลยลูก ลูกเอามันไปซ่อนที่ไหนฮะ
พ่อแม่ตัวนิดเดียวจะกินคนได้ยังไง พ่อกับทุกๆคนน่ะต้องการเพชรในลูกตามันและเอามันเป็นแมวผี
ลูก
คุณหนู คุณหนู มันอยู่ที่ไหน มันอยู่ไหน
หนูเอาแมว ที่มีตาเป็นเพชรอะ ไปซ่อนไว้ที่ไหนหนูฮะ
เดี๋ยว หนูบุตรหนูไม่เข้าใจ มันอันตรายมาก มันแปลงกายได้นะคุณหนู ตอนมันแปลงกาย ตัวมันใหญ่มาก แล้วเนี่ย มันทำร้ายพ่อคุณหนูเนี่ย สาหัสขนาดนี้คุณหนูเห็นไหม คุณหนูเก็บมันไว้ไม่ได้นะ มันอาจทำร้ายคุณหนู
หนูไม่เชื่อ ทุกคนจะฆ่ามันเพื่อจะเป็นลูกตามันหนูทนไม่ได้ พวกผู้ใหญ่ใจร้ายหนูเกลียดเกลียดไม่เก็บมาสักวัน
พ่อคุณหนู หนูจะไปไหน
กรรมกรมันอันตราย
คุณหนูจะไปไหนนะ คุณหนูไม่เข้าใจอ่ะ ขอกระเป๋าหน่อยหนูบุตรคุณหนู เอากระเป๋ามาดิคุณหนูอย่าดิ้นสิอย่าดิ้นคุณหนูมานี่ มานี่ มานี่ อย่าติคุณหนูคุณหนูอย่า อย่าดิ้นนะอย่า เฮ้ย นั่งเลยนั่ง ไปลุกไปสิไป ไป
ขอตัวหมดกัน
นั่งทำไงวะ
ไอ้ปาน มึงหลบไปเลยนะ ไม่เกี่ยว กูจะไม่รักษาแผลกู ใครเป็นเจ้าของเพชรตาแมวจากไอ้ขายอะไรก็ได้วะหลบไป
ผู้ใหญ่บ้าบ้าหมดเลย
ไป พาไปหาแม่ลูกไป
หนูไม่ไปกับพ่อ พ่อสัญญากับหนูแล้วพ่อยังทำมัน พ่อไม่คิดบ้างเหรอว่ามันจะเจ็บหนักไหนหนูไม่ไปกับพ่อ
จะต้องให้ ผมมีชีวิตรอดไปจากที่นี่ ไปให้พ้นจากที่นี่ <laughs>
ลงตา ลงตาฉัน ลงมา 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 เอาเลยเอาเลย ตายไปหมดแล้ว คุณหนู ใครจะเป็นไปครับ คุณพ่อคุณหนู ด็อกเตอร์ ตายแล้วนะคุณหนู
หนูไม่มีพ่อ
อะไรกัน แล้วนั่น แล้วศพใครของเรานั่นน่ะด็อกเตอร์ชัด พ่อของคุณหนูอ่ะ
หนูไม่มีพ่อ หนูไม่รู้จักคนชื่อฉัดหนูไม่มีพ่อหนูไม่กลับบ้าน
ไปเลยครับ หนูไปครับ
เจ้าเหมียวเจ้าเหมียวอยู่ไหนอ่ะ
โอ้ โห โอ้โห